มาแล้วจ้า วันนี้อาหารแม่โรสทำสปาเกตตี้และไก่ทอด ให้สามีทานจ้าใครชอบแม่โรสก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่โรสด้วยนะคะ เห็นไหมคะสปาเกตตี้ แล้วก็ นี่ค่ะใส่ชีสค่ะสปาเกตตี้ใส่ชีสนะคะ อร่อยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็ไก่ทอดค่ะ กินไก่ทอดแล้วก็สปาเกตตี้นะคะ วันนี้แม่โรสทำแค่นี้ละค่ะ จานใครจานมันค่ะ ไม่แย่งกัน <laughs> ทานอร่อยอร่อยนะจ๊ะ เห็นไหมคะ วันนี้แม่โรสไม่ทำเยอะ ให้สามีแล้วก็ให้ลูกสาว ให้ลูกชายจ้ะ ลูกสาวลูกชายบอกอยากกินไก่ทอดและสปาเกตตี้คุณแม่ก็เลยทำให้จ้า เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมากมายค่ะ วันๆก็ทำกับข้าวให้แค่นี้ละค่ะ แล้วก็สลัดนะคะใครชอบแม่แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่โรสด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า นี่จ้ะโอเคนะคะ